ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันพุธประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2568 สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกในคำพยากรณ์ดวงชะตา สำหรับในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2568 ในเดือนตุลาคมเป็นเดือนสุดท้ายของหน้าฝน เดือนนี้ก็อาจจะมีฝนฟ้าพายุคะนองส่งท้ายฤดู ก่อนจะเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวถัดไป ดูจากปริมาณฝนที่มากได้มีพายุเข้ามาแล้วหลายลูกเกิดน้ำท่วมกันหลายพื้นที่ในวงกว้าง โดยเฉพาะภาคเหนือและอีสาน ด้วยความที่ปริมาณน้ำมีมากและกำลังจะไหลลงสู่ที่ต่ำ หลังจากพื้นที่ตอนบนหายจากน้ำท่วมแล้ว ที่นี้ก็ถึงคราวของภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ที่อาจเสี่ยงน้ำท่วมได้ เพราะมวลน้ำที่มากไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อไปลงในอ่าวไทย ถ้าไม่มีการบริหารจัดการที่ดี ปีนี้อาจจะเกิดน้ำท่วมกรุงได้นะครับ ต้องระวังกันไว้หน่อย เดือนนี้เป็นช่วงท้ายฤดูฝนกำลังจะเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ช่วงฤดูหนาว เมฆฝนเริ่มจางหายเผยให้เห็นท้องฟ้าอันสดใสมากขึ้น เปรียบกับดวงชะตาประจำเดือนนี้ครับที่มีหลายดวงกำลังจะผ่านพ้นมรสุมที่มาปกคลุมหลายเดือน ดวงผ่านพ้นเคราะห์ร้ายเตรียมเข้าสู่ชีวิตใหม่ที่สดใส ช่วงนับจากเดือนนี้คือเดือน 10 ถึงเดือน 12 มีหลายดวงจะกลับมารุ่งพุ่งขึ้น ดวงพลิกฟื้นเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดี ดวงปรับตัวดีขึ้นในหลายๆด้าน ทั้งทางด้านการเงินการงานความรักความสุขสมหวัง สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา เป็นช่วงที่จะกลับมาคึกคักมีความหวังมีความสุขมากขึ้น เงินทองแน่นอนย่อมจะไหลมาเทมามากขึ้น นับจากเดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปี เราไปดูดวงแต่ละด้านกันว่าจะเป็นอย่างไรต่อจากนี้ครับ เดือนตุลาคมเป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องเหนื่อยเพิ่มขึ้นอีกหน่อยครับ แต่ความเหนื่อยก็จะมาพร้อมกับความโชคดี เรื่องดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น หลังจากความเหนื่อยจางหายความโชคดีก็จะบังเกิดขึ้นตามมา เรื่องที่ต้องเหนื่อยเพิ่มขึ้นอีกหน่อยก็จะเป็นเรื่องการเดินทางครับการติดต่อสื่อสารการเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนจำนวนมากที่มาพร้อมกับความวุ่นวาย แต่ในความวุ่นวายนั้นก็ยังมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่ หากคุณกำลังมีปัญหาบางอย่างที่แก้ไม่ตกหาทางออกไม่เจอ คุณก็จะได้พบกับคำตอบพบทางออกมีคนมาช่วยแนะนำชี้ทางหรือมอบโอกาสดีๆให้กับคุณ อย่างที่ไม่คาดคิดมาก่อนครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่คุณได้ไปติดต่อพูดคุยกับผู้คนเยอะๆหรือไปอยู่ท่ามกลางคนจำนวนมากๆก็จะส่งผลดีโดยตรงกับคุณในช่วงนี้ครับ ถ้าหากเป็นเรื่องงานการเดินทางช่วงนี้ก็อาจจะวุ่นวายเหน็ดเหนื่อยพอสมควรครับ แต่เมื่อเริ่มเข้าที่การติดต่อเจรจาเรื่องต่างๆก็จะราบรื่นเป็นไปด้วยดีสำเร็จผลตามที่หวัง หรือหากใครไปติดต่อเจรจาเรื่องธุรกิจการค้า ไปหาลูกค้าใหม่ๆหาคู่ค้าหาหุ้นส่วนเพิ่ม ก็มีโอกาสที่จะเจรจาตกลงกันด้วยดี สมประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่าย แต่ขอฝากเตือนไว้หน่อยครับถ้าเป็นเรื่องใหญ่ๆเรื่องสำคัญสำคัญคุณควรไปติดต่อเจรจาด้วยตัวเองไม่ควรให้คนอื่นไปแทนหรือให้ลูกน้องไปผลที่ได้อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่หวังครับ เพราะฉะนั้นการติดต่อเรื่องสำคัญสำคัญต่างๆควรติดต่อด้วยตัวเองครับย่อมได้ผลดีมากกว่า แต่ถ้าเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ส่งลูกน้องไปแทนได้ครับไม่มีปัญหา และดวงการงานเดือนนี้ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญอีกเดือนหนึ่งทีเดียวครับเพราะดวงการงานได้มาถึงจุดเปลี่ยนแปลง อย่างคุณอาจจะได้เปลี่ยนแปลงเรื่องงานไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเป็นการเปลี่ยนไปจากจุดเดิมที่เคยเป็นมา มีการเข้ามาของสิ่งใหม่ๆที่อาจจะทำให้คุณลังเล ต้องเลือกต้องตัดสินใจว่าจะไปทางไหนถึงจะดีถึงจะถูกต้องเหมาะสมกับตัวเองมากที่สุดแต่ลักษณะแบบนี้อาจจะไม่มีใครช่วยคุณได้ดีเท่าตัวคุณเองครับเพราะฉะนั้นก็ให้เวลากับการเลือกการตัดสินใจให้มากๆครับเพราะมันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตถ้าเลือกได้ดีคุณก็อาจจะรุ่งไปเลยครับ แต่ถ้าเลือกทางผิดผลลัพธ์ก็อาจจะแย่ไปเลยเช่นกันครับเพราะฉะนั้นให้เวลากับมันเลือกให้ดี ไม่มีใครเลือกแทนคุณได้คุณต้องเลือกด้วยตัวเองครับ แต่ถ้าถามถึงดวงเปลี่ยนงานช่วงนี้มีไหมบอกเลยว่ามีและเด่นชัดด้วย ไม่ว่าจะเปลี่ยนจากหน้าที่หนึ่งไปทำอีกหน้าที่หนึ่ง เปลี่ยนแผนกย้ายองค์กรย้ายหน่วยงานสาขาหรือว่าย้ายงานเพราะไปได้งานใหม่ รวมไปถึงการได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งขึ้นการได้รับการโปรโมทเพื่อเลื่อนขั้นคุณมีโอกาสและกำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ครับ หากคุณติดต่อไว้ก่อนหน้านี้อย่างเช่นทำเรื่องโยกย้ายต่างๆคุณก็มีโอกาสจะได้ข่าวดีในเร็ววันนี้เช่นกันครับ สรุปว่าดวงการงานจากจุดนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นปี เป็นจุดเปลี่ยนแปลงเรื่องงานที่สำคัญครับจะเกิดการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเดินทาง ปรับเปลี่ยนสิ่งต่างๆเป็นไปในทิศทางที่ดีเป็นส่วนใหญ่ครับ จะเรียกว่าเปลี่ยนแล้วดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้ครับก็ลองดูกันนะครับ เรามาดูเรื่องการเงินกันบ้างครับ ระยะนี้ต้องเตือนว่ารายจ่ายค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ หรือมีมากขึ้นกว่าเดิม ส่วนใหญ่อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆอย่างเช่นค่าเดินทางค่ารักษาพยาบาลค่าประกันเป็นต้นครับ เตรียมเงินสำรองในส่วนนี้ไว้หน่อยก็ดีครับเผื่อเอาไว้ถึงเวลาจะได้ไม่ฉุกละหุก ดูรายจ่ายกันไปแล้วมาดูรายรับกันบ้างครับ ก็ยังเป็นไปด้วยดีนะครับยังมั่นคง มีเงินมีทองเข้ามาสม่ำเสมอดีและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นด้วย ใครกังวลเรื่องเงินจะขาดมือไม่พอใช้ ก็หมดห่วงกันไม่ได้เปลาะหนึ่งครับ ถึงจะไม่ได้มากแต่ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ครับหมุนเงินใช้จ่ายกันได้ด้วยดีเหมือนที่เคยเป็นมาครับ แต่ฝากเตือนเรื่องการลงทุนไว้หน่อยครับระยะนี้ต้องระวังต้องดูให้ดีๆ อาจจะมีคนมาชักชวนให้คุณลงทุนร่วมหุ้น เสนอผลตอบแทนแบบดีเกินคาด ไม่สมเหตุสมผล เพราะนั่นอาจจะเป็นสัญญาณของการหลอกลวงให้เสียเงินเสียทรัพย์ต้องระวังครับมันมีเกณฑ์จะเสียทรัพย์อยู่ จะใช้จ่ายอะไรจะโอนเงินให้ใครต้องเตือนสติตัวเองกันอยู่บ่อยๆครับ เรามาดูข่าวดีส่งท้ายคลิปนี้กันบ้างครับ คือเดือนนี้ในเรื่องเสี่ยงโชคลาภลอยการได้อะไรมาแบบไม่คาดคิดมาก่อนไม่คาดฝัน เรื่องโชคเรื่องลาภระยะนี้ จะมีด้วยกันอยู่2รูปแบบนะครับ ที่มันมีโอกาสจะเกิดขึ้น แบบแรกก็จะเป็นทางด้านเสี่ยงโชคถูกรางวัล แบบนี้ทุกคนก็คุ้นเคยกันดีครับ ซึ่งเดือนนี้ดวงเด่นจะมีโชคลาภบุญหล่นทับไม่ทันตั้งตัว โดยเฉพาะเกี่ยวกับบ้านเลขที่บ้านเลขที่ห้องเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย พูดง่ายๆว่าบ้านจะให้โชคกับคุณในช่วงระยะนี้ดีทีเดียวครับ รวมไปถึงการได้ทรัพย์สินสิ่งของที่เป็นชิ้นใหญ่ เป็นประเภทบ้านคอนโดอาคารที่ดิน สิ่งปลูกสร้างต่างๆเป็นมรดกตกทอดมาจากผู้หลักผู้ใหญ่บรรพบุรุษ คนในครอบครัวเครือญาติก็คือได้โชคจากอสังหานั่นเองครับเกิดจากการที่คนอื่นหยิบยื่นให้จากความเสน่หา จากการรักชอบส่วนตัว จากมรดกตกทอดในครอบครัว ทั้งของตนเองและของคู่ครองก็ได้เช่นกันครับ และเรื่องที่จะฝากเตือนกันในเดือนนี้ก็จะเป็นเรื่องของความเดือดร้อนที่อาจจะมาจากเพศตรงข้ามหุ้นส่วนคู่ค้าหรือว่าคู่ครองคนรักที่อาจจะทำให้คุณต้องเสียเงินเสียทองเป็นหนี้เป็นสินเกิดขึ้น ก็ต้องระวังไว้หน่อยนะครับในระยะนี้ มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้จากคนเหล่านี้ หากคุณไปค้ำประกันให้ก็อาจจะตกเป็นหนี้ร่วมกัน หรือว่าเป็นหนี้ไม่ทันตั้งตัว ต้องรับใช้แทนโดยที่ไม่ได้อะไร ก็ต้องระวังกันไว้หน่อยครับเรื่องการค้ำประกันให้บุคคลอื่น และอาจจะเสียเงินเพราะต้องเข้าไปช่วยเหลือเรื่องหนี้ หรือมีคนมาขอหยิบยืมเงินจากคุณก็ต้องคิดหน้าคิดหลังคิดพิจารณาให้ดีครับก่อนที่จะให้เงินใครไปครับ บริการดูดวงราคาเริ่มต้นเพียง299 บาทเท่านั้น รับตรวจดวงชะตาการเงินการงานความรักสุขภาพและเรื่องอื่นๆทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต ติดต่อทักไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับ